ใช่เนี่ยนักฟุตบอล
แจ็คสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่พี่ครับผม อาจารย์ผิวเกินอาจารย์
โอ้โห
ไม่ได้ไปให้อาจารย์เก่งอาจารย์เก่งเขา โอ้โหโดนสกัดโดยน้องวัว ออกข้างไปฮะน้องวัวมีรองเท้าข้างอยู่ข้างเดียว
เดียวนะคะ
เปิดโดยพี่โอเล่ โตหอบอยู่เลยเนี่ย
เมื่อกี้ถ่ายตอนอาจารย์เฉียงพักอกทันไหม
อาจารย์เก่งรับมาโดยพี่วี่
สวยเลย
ทันครับ
น้อยยังสกัดได้ครับ อาจารย์เก่งได้ลูกส่งให้อาจารย์พิษ อาจารย์พิษอาจารย์พิษ ยังยังยัง
ใช้มือรับเนาะมันก็
อาจารย์เก่งพักบอลมาจังหวะนี้
เข้าจากนี้
ทีมตีเน็ตพยายามจะแย่งอยู่ฮะอาจารย์พิษได้บอลไหม
โอ้โห
เตะสั้นจังหวะนี้น้องวัวสกัดมาได้พี่น้อยวงครับ อาจารย์เก่งไม่ปล่อยให้ออกหลังแล้วก็ปล่อยออกไป จังหวะนี้ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีใครเปลี่ยนใครเหมือนกัน พี่โด่งอ่ะพี่โด่งจะบอลได้ครับ อาจารย์รับให้คุณหมอพิษคุณหมอพิษเลี้ยงมาครับคุณหมอพิษเลี้ยงมา บอลลง หาดอกบอลมา ลูกไอ้บอลออกแล้วลูกไอ้ โอ้ลูกให้เป็นฝั่งผู้บริหารส่งนะครับ พี่น้อยพี่น้อยเรียกมาครับจังหวะนี้ถูกสกัดโดยน้องบัว พี่โดงโอ้โหพี่โดงลองพี่ตั้งอยู่พี่วี่พี่วี่เลี้ยงไป เลี้ยงไปแล้วครับ พี่แจ็คลงมาแล้วให้พี่แจ็คส่งให้พี่แจ็คส่งให้น้องบัว พี่น้อยพี่น้อยเลี้ยงมา ผู้หญิงผู้หญิงส่งเอา โดยนางงามสาวไทย พี่วีได้บอลพี่วีได้บอล พี่วีพี่น้อย
ยังไม่หมดเวลาค่ะ
ขณะขณะนี้เวลาเป็นยังไงบ้างครับท่านกรรมการ
ยังไม่หมดเวลาเลยอีกสองนาที
เหลือ เหลืออีกสองนาทีนะฮะ ตอนนี้ฝั่งทีมผู้บริหารนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
พี่ไอ้นี้สตินะ อ่าพี่แจ็คมาแล้ว
เออพี่แจ๊คส่งให้หมอฟิตหมอฟิตกำลังเลี้ยงลูกอยู่ครับ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะสำหรับ
นอกจากเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วต้องมาเลี้ยงลูกที่ทำงานด้วย อาจารย์เก่ง พี่น้อยได้บอลอยู่ครับตอนนี้พี่น้อยได้บอลอยู่ อาจารย์ฟิตมาถึง ส่งให้โอ้โหโอ้โห ผูกผิดอยู่ครับตอนนี้ผูกผิดอยู่ บอลชนเสากระเด้งออกมาตอนนี้ผูกผิดอยู่หน้าประตูอาจารย์ฟิตพยายามใช้ลูกล้อหลอกพี่แจ๊คยิงโอ้โห ติดเสาซ้ายทีขวาที พี่แจ๊คโดนลวกล้วงไปแล้ว อ่ะ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าครับ ล่วง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์นะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่คควายสามสามเจ็ดสามกาฬสินธุ์นะครับรบกวนเชิญที่รถของท่านด้วยนะครับขออนุญาตประกาศนะครับ ท่านเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์หมายเลขทะเบียนกไก่คควายสามสามเจ็ดสามกาฬสินธุ์นะครับเชิญที่รถของท่าน
ช่วงนี้ครึ่งหลังใช่ไหมคะสำหรับทีมผู้บริหารและสตรีเหล็กของเรา
เนี่ย เนี่ย เออ
เมื่อสักครู่นี้ warm up ไปแล้วนะคะ
เกมเริ่มขึ้นแล้วครับขอเสียงหน่อยครับ
โอ้
เออ
เออ
พี่แจ๊คระวังพี่แจ๊คระวัง
โอ้ย
โอ้ลำโพงมันแพง
เออลำโพงมันแพงเสียดาย
ลำโพงมันแพงพี่ระวังพี่
เดี๋ยวมันจะเจ็บนะ
อาจารย์เก่งสกัดได้ครับลูกนี้
มาแล้วค่ะใช้ได้ทุกส่วนอย่าลืม
เปิดโดยน้องวัว เปิดจากอีกข้างไปอีกข้างหนึ่งค่ะลูกสวยค่ะลูกเอ๋ย
เปิดเปิดได้ดีมาก
เปิดได้ดีค่ะ อาจารย์เก่งได้บอลอยู่อาจารย์เก่งโดนรวบไปแล้วจังหวะนี้ครับพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
โอ้ย ไป มาแล้วนะคะทีมผู้บริหารโอ้โห
พี่แจ๊คได้บอลพี่แจ๊คเตะออกไป
โอ้
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับตอนนี้เป็นการแข่ง ฟุตบอลในช่วงของเวลาครึ่งหลังนะครับ
นี้ เริ่มค่ะชนะเริ่มเลยเอาไหมพี่แม่ยังไม่เห็น
ล็อกไว้ ทีมทีมสตรีเหล็กนะครับบอกว่าล็อกไว้อย่าให้ไปไหน นี่คือแผน อ่า สวยพี่แจ๊คยิง ออกไปทางหลัง
อีกสักครู่อีกสักครู่เราจะพบกับทีมต่อไป
อ่ะ
ทีม
ทีมอะไร
มาดแมนมาดแมน
ทีมมากเมตร
เออมาดแมนอะไรนะ
เออ จังหวะนี้ตุ่มสกัดออกมาได้นะครับ
แพนเค้กเธอรักษาประตูเธอให้ดี
น้องบัวน้องบัวเลี้ยงบอลอยู่จังหวะนี้ น้องบัวน้องบัวเตะออกหลังไปเลย เก่งก็ยังวิ่งอยู่ อาจารย์จะใช้เตะให้พี่แจ๊คครับ
โอ้โห รองเท้าหลุดไปโอ้ย
อาจารย์เก่งเตะรองเท้าหลุด เปิดเลยท่านผู้บริหารครับ
โอ้โห
ส่งขึ้นหน้าไป
ลองฟิตเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าพี่ลี่พี่ลี่เดินมา เออแล้วก็ส่งให้หมอพิษโอ้โห
ส่งให้หมอฟิต
อาจารย์เก่ง อาจารย์เก่งเตะเข้ามาได้เตะเข้ามาได้ เออน้องแพนเค้กสกัดออกหน้าก่อน
ไม่น่าเชื่อว่าทีมสตรีเหล็กจะส่งให้ท่าน
อ่าผมว่าส่งให้หมอพิษอ่ะ
เอออีกแล้วอีกแล้วคุณหมอพี่เลยมันลงแจ็คเอ้า
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเลี้ยงอยู่ครับพี่แจ๊คโดนพี่แจ๊คก็โดนรวบอีกเช่นเคย
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย จังหวะนี้ได้ลุ้นครับจังหวะนี้ได้ลุ้น
เธอฉันบอกเลยว่าพวกเธอทำดีมาก
จังหวะนี้ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นและได้เสียว อยู่ที่ว่าใครเสียวกว่า บอลออกไปครับกรรมการครับตอนนี้เหลือเวลาในการแข่งขันอยู่เท่าไหร่ครับผม สี่นาทีในช่วงของ
สาวมากแมน ผู้บ่าวมากแมนผู้บ่าวมากแมน เอ๊ะมันอยู่ไม่ใช่หรอก
สามารถได้
ผู้บ่าวมากแมน
ทีมต่อไปรายงานตัวด้านข้างสนามได้เลยครับ
อาจารย์เก่งค่ะ
ทางให้อาจารย์เก่งออกด้านข้างไปนะครับ ทีมสาวสวยเริ่มเมื่อยแล้วค่ะ เริ่มเมื่อยแล้วอาจารย์เก่งเรียกมาจังหวะนี้
เอ้ย
ออกด้านหลังไปครับ
เพียเพียโตเสื้อลายๆพี่ พี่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 ระวังตัวเสื้อลายๆนะคะนี่ค่ะหนูนี่นะคะ
มาแล้วครับพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊คโอ้โห เพชรยิ้มมาเพชรยิ้มมา
เก่ง
ถูกสกัดออกไปเลย
เธอทุ่มเทมากเลย
อาจารย์ไทยบอกเหงาจังเลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้มาดู
สตรีเหล็กสตรีเหล็กขอร้องอย่าส่งให้อาจารย์พิษขอร้องอย่าส่งให้อาจารย์พิษ
ไป
เออพี่โด่งพี่โด่งพี่โด่ง โอ้โห
โอ้โหเตะไปด้านข้างแล้วลูกมันใหญ่ อาจารย์ไทยส่งให้อาจารย์ครับจังหวะนี้
บอลนิ่งบอลนิ่งเข้าสกัดเองเข้าสกัด
มาล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบมาครับ พี่โอ่งกำลังพี่โอ่งกำลังกำลังพูดไปแล้ว ก็ มองมองหน้าเป็นใจไม่รู้ครับแต่ข้างหลังสนุกสนาน
นี้บอกเลย
สกอร์ตามไม่เป็นไรแต่ว่าได้กำไรถือว่าไม่พอนะฮะแพนเค้กแพนเค้ก
โอ้ย
ลูกเอ้ยมาถึงหาพี่ลูกเอ้ย แพนเค้ก ตอนนี้เปลี่ยนจากน้องแพนเค้กที่เป็นผู้รักษาประตูเป็นน้องวัวแทน เพราะว่าตอนนี้น้องวัวเหนื่อยแล้ว แพนเค้กไปเอาเลยลูกไปเอาไปลูก
โอ้ลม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 
ไปย้าย
สรุปผล เป็นยังไงบ้างคะ ผลแข่งขันถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อน ทั้งสองทีมตากล้องตากล้องตากล้อง แล้วก็สิกันได้แล้วก็สิกันเลย อ่าลูกบอลตากล้องตากล้อง ลงแถวมาลงแถว อ่า ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ เดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่รอแป๊บนึงตอนนี้รอแป๊บนึงตอนนี้นักกีฬากำลังทำความเอ่อ นักกีฬามีน้ำใจนะคะ มีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะค่ะ และในลำดับต่อไปก็มอบเหรียญเลยนะคะนักกีฬาทีมต่อไปเตรียมตัวเลยสามกีฬานะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่านัดแรกนะคะเลิศผู้บริหารชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ เลิศค่ะหัวหน้าคู่เราเลิศมาก แต่ว่าแพ้แปลกนะคะทำไมมอบเหรียญให้คนแพ้ก่อน อ่าไม่เป็นกติกาใหม่นะคะในการมอบเหรียญค่ะต้องให้คนแพ้ก่อนนะคะ เลิศบอ ชนะเลิศค่ะเลิศค่ะไปแม่ เป็นการมอบมงที่สวยงามมากสำหรับผู้แพ้ก่อนนะคะผู้แพ้ค่ะ โอเคครับ โอ้เลิศค่ะคุณแม่ มอบให้กับทีมผู้บริหารด้วย โหดเออเออเอาสิเอาสิ เอาสิ